หลายคนคงได้ยินนะครับว่าโค้ช ทั่วไปเนี่ยมักจะบอกว่าการที่เราทำงานใหม่ๆ จบมาใหม่ๆนะครับอย่าเพิ่งลงทุนนะครับอย่าเพิ่งซื้อบ้าน อย่าเพิ่งซื้อรถนะครับให้อยู่บ้านเช่าไปก่อนอยู่คอนโดไปก่อนนะครับแล้วก็เก็บเงินที่ได้เนี่ย ไปลงทุนกับอสังหานะครับไปซื้อคอนโดแล้วปล่อยให้เช่าครับแล้วมีส่วนต่างจากค่าเช่านั่นคือรายได้มากกว่ารายจ่ายนะครับเก็บค่าเช่าให้เพียงพอกับการผ่อนธนาคารนะครับแล้วส่วนต่างนะครับเช่นส่งค่าเช่าเนี่ยเดือนละ 15,000 นะครับแล้วก็เราเก็บค่าเช่าเนี่ยได้เดือนละ 17,000 เท่ากับมีส่วนต่างอยู่ 2,000 นะครับเท่านั้น 2,000 นี้เป็นเงินที่เข้ามาหาเรานะครับแต่อย่าลืมว่าถ้า เรา ไม่สามารถหาผู้เช่าได้ภาระ ค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องจ่ายเดือนละ 15,000 ขณะที่ตัวเราเองก็ไม่มีที่อยู่นะครับเราก็ต้องอยู่บ้านเช่าด้วยเท่ากับว่าเราต้องจ่าย2ทางอันนี้ในมุมนี้นะครับก็ฝากให้คิดกันด้วยนะครับว่าสิ่งที่โค้ชต่างๆเนี่ยออกมา พูดเนี่ยไม่รู้ผมพูดคลิปนี้เนี่ยไปเหยียบตีนโค้ชคนไหนหรือเปล่านะครับว่าการทำแบบนั้นเนี่ยต้องคิดให้ดีนะครับ แล้วอย่าไปคิดว่าการที่เรามี1หลังเก็บค่าเช่าได้ 17,000 นะครับผ่อนธนาคาร 15,000 แล้วเรามีรายได้ 2,000 นะครับถ้าเรามี2หลังนะครับก็ทำเหมือนกันนะครับเราก็จะได้มีเงินคูณ2นะครับก็คือมีเงินเข้ากระเป๋าฟรีๆเนี่ยโดยที่ไม่ต้องจ่ายเนี่ย 4,000 นะครับแต่อย่าลืมว่าถ้าเราไม่สามารถที่จะหาคนเช่าได้หรือมีช่วงใดช่วงหนึ่งนะครับระหว่างเวลาที่เขาเช่าเนี่ยมันคงไม่มีใครเช่า บ้านเราหรือเช่าคอนโดเราเนี่ยยาว30ปีเท่ากับระยะที่เราผ่อนสัญญากับธนาคารเนี่ยนะครับ ถ้าเขาเช่าแค่สักพักหนึ่งแล้วเขาก็ออกไประหว่างที่เรายังหาผู้เช่าไม่ได้เนี่ยนั่นคือปัญหานะครับปัญหาว่าเราจะต้องจ่าย ค่าผ่อนธนาคารเราต้องจ่ายเรายังต้องผ่อนธนาคารอยู่ 15,000 นะครับถ้ามี2หลังก็ 30,000 แล้วไหนบ้านที่เราต้องเช่าอีกนะครับที่บอกว่าจบใหม่ไม่ต้องซื้อบ้านเนี่ย เราเนี่ยก็ต้องเช่าบ้านเพราะฉะนั้นเช่าบ้านเราอาจจะไม่ได้เช่า 15,000 สมมติว่าเราเช่าแค่ 6,000 7,000 30,000 2หลังเมื่อกี้หลังละ 15,000 2หลังก็ 30,000 นี่คือสิ่งที่เราต้องผ่อนค่าใช้จ่ายนะครับแล้วบ้านที่เราอยู่เราก็ต้องผ่อนอีกเราก็ต้องเช่าอีกนะครับเราต้องจ่ายค่าเช่าเขาเหมือนกันนั้นรวมกันแล้วเนี่ยก็ตกแล้วเดือนนึงก็ 30,000 กว่าบาททีนี้แล้วรายได้ที่เราจบใหม่มาเนี่ยมันถึงไหมนะครับอันนี้ก็ต้องคิดให้ดีๆนะครับว่า จะไปฟัง โค้ชที่เข้ามาสอนอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้นะครับมันต้องเอาประสบการณ์จริงนะครับแล้ว ในมุมของผมนะครับผมมองว่าให้ทำอย่างนี้นะครับว่า เราเนี่ยทำตัวเหมือนผู้เช่าคนนั้นแหละครับ ก็คือเราสามารถที่จะซื้อคอนโดได้นะครับโดยที่เราเนี่ยอยู่เองนะครับ แล้ว เงินส่วนหนึ่งแน่นอนมันก็คือเงินที่จ่ายเป็นดอกเบี้ย ก็เหมือนค่าเช่าที่เราจ่ายเป็นดอกเบี้ยแล้วก็โดนค่าเช่าเนี่ย โดนดอกเบี้ยเนี่ยกินไปฟรีๆนะครับค่าเช่าก็เหมือนกันเป็นค่าจ่ายที่เราจ่ายฟรีๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้อยู่ไปแล้วจ่ายค่าเช่านะครับแล้วส่วนที่เกินกว่าค่าเช่าเนี่ยมันก็คือเงินออมของเราเหมือนกันนะครับซึ่งเราไม่ได้ออมมาเป็นตัวเงินไม่ได้ดึงเงินมาเก็บมาออมแต่มันถูกไปลดต้นนะครับของธนาคารนะครับนั่นก็คือเงินออมแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าอย่าไปยึดติดนะครับว่าสิ่งที่เราซื้อมาไม่ว่าจะซื้อมาด้วยการประมูลซื้อมาด้วยการซื้อทรัพย์มือสองหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยประกาศซื้อตามเว็บไซต์อะไรต่างๆประกาศหาซื้อที่เขาลองประกาศขายนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อของใหม่นะครับเพราะว่าการซื้อแบบที่ผมว่าเนี่ยเราเอาตัวเองเนี่ยเป็นเหมือนผู้เช่าเพราะฉะนั้นลูกค้าก็คือตัวเราเองเนี่ยที่จะเข้าไปอยู่ในคอนโดหรือบ้านที่เราจะซื้อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการันตีแน่นอนว่า มีผู้เช่าแน่นอนก็คือตัวเราเองเนี่ยผู้เช่าตรงนี้ครับก็คือเอาเงินส่วนตรงนี้แล้วพยายามหานะครับพยายามหาว่าค่าเช่าที่เราเช่าอยู่เนี่ยเราสามารถที่จะซื้อคอนโดได้ในราคาเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะรู้ตัวเลขนะครับว่าสมมติเราเดือนนึงเนี่ยเราจ่ายค่าเช่าบ้านเนี่ยเดือนละ 6,000 เพราะฉะนั้นใน 6,000 เนี่ยถ้าเราต้องกู้ธนาคารซื้อบ้านซื้อคอนโดเนี่ย 6,000 เนี่ยเราจะซื้อทรัพย์ที่ราคาเท่าไหร่นะครับเช่นสมมติว่าล้านกว่าบาทเราก็ซื้อบ้านซื้อคอนโดในราคาล้านกว่าบาทแล้วเราจ่าย 6,000 ก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยเอาตัวเราเป็นลูกค้าซะเองนะครับแต่เวลาเราผ่อนธนาคารเนี่ยเราอาจจะผ่อนมากกว่านั้นก็ได้นะครับแล้วก็เงินออมก็ไปออมอยู่ในส่วนของเงินต้นที่เราออมไปกับมันคือลดต้นนะครับลดต้นลดดอกนะครับแล้วอย่าไปยึดติดกับมันนะครับขอให้ท่านไม่ยึดติดกับมันนะครับแล้ว เมื่อไหร่ที่ท่านซื้อมาท่านไปอยู่นะครับท่านก็ทำงานปกติไปด้วยแล้วขอให้ท่านลองประกาศขายไปด้วยนะครับแล้วถ้าเมื่อไหร่ขายได้เมื่อไหร่มีคนมาซื้อท่านขายไปเลยนะครับพอท่านขายเนี่ยนั่นหมายความว่า ท่านสามารถหมุนรอบในการทำเงินได้แล้ว เงินที่ท่านส่งไปเกินกว่าดอกเบี้ยที่ธนาคารคิดเนี่ยนั่นคือกำไรของท่านคือเงินออมของท่านเงินลงทุนของท่าน ส่วน เงินที่เราจ่าย ดอกเบี้ยไปก็เหมือนที่เงินที่เราจ่ายค่าเช่าบ้านไปปกติเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยเราจ่ายค่าบ้านไปโดยที่ไม่ได้อะไรเลยมันไม่ใช่แล้วเวลาเราซื้อทรัพย์มาแบบนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทรัพย์ที่1คนขายร้อนเงินนะครับ2ทรัพย์บังคับคดีทรัพย์กรมบังคับคดีนะครับที่เราซื้อมาได้ต่ำกว่าราคาตลาด โดยเฉพาะทรัพย์ที่คนร้อนเงินเนี่ยก็มีเยอะนะครับที่เขาอยากจะขายเพื่อปลดภาระเราไปซื้อทรัพย์แบบนี้นะครับเข้ามานะครับแล้วเราก็ไปอยู่นะครับขณะที่ไปอยู่ก็ประกาศขายไปด้วยนะครับขายได้นะกำไรมาเนี่ยหลังหนึ่ง 200,000 300,000 เรามีชื่อในทะเบียนบ้าน1ปีเราไม่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะแล้วเสียแค่ค่าโอนสมมติว่าบ้านราคาล้านกว่าบาทนะครับราคาล้านสองล้านสามอย่างเงี้ยครับคอนโดล้านสองล้านสามอย่างเงี้ยครับเราเสียค่าโอนเนี่ย 2% ก็ประมาณ 2% ของล้านกว่าบาทก็ประมาณ 20,000 กว่าบาทอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีภาษีนู่นนี่นั่นอีกนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยก็ไม่กี่ตังค์ซึ่งตรงนี้เป็นตัวเลขที่เราสามารถที่จะตกลงกับผู้ซื้อได้ว่าใครจะเป็นคนออกหรือออกกันคนละครึ่งนะครับ แล้วเราสามารถที่จะทำกำไรจากตรงนี้นะครับถ้าเราหาซื้อทรัพย์ได้ในราคาที่ถูกนะครับ กว่าตลาดแล้วเรามาอยู่เองนะครับและผ่อนธนาคารไปด้วยนะครับหลังจากนั้นพอเราขายได้เนี่ยเราก็จะได้เงินส่วนต่างมาส่วนต่างแรกก็คือส่วนต่างของราคาตลาดที่เราซื้อมาในราคาที่ค่อนข้างจะต่ำกว่าตลาดแล้วขายในราคาตลาดส่วนต่างส่วนที่2ก็คือส่วนต่างที่เราโปะเงินต้นไปนะครับดอกเบี้ยไม่ต้องไปคิดมันนะครับเพราะถือว่าเราอยู่เราคือผู้เช่าคนหนึ่งนะครับก็ไปอยู่นะครับแล้วพอท่านขายได้ท่านก็หาแบบนี้ครับทำไปเรื่อยๆทำวนไปเรื่อยๆครั้งหนึ่งท่านอาจจะได้ครั้งแรกท่านอาจจะได้กำไรมา 300,000 500,000 ครั้งที่2ท่านอาจจะได้กำไรมา 600,000 700,000 ครั้งที่3ท่านอาจจะได้มากำไรเป็นล้านอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอรวมๆแล้วเนี่ย สักพักหนึ่งเนี่ยขณะที่เราทำงานประจำเนี่ยท่านก็จะมีเงินที่ลงทุนในธุรกิจอสังหาเนี่ยได้โดยไม่ต้องที่จะไปพึ่งธนาคารแล้วนะครับเพราะว่าเรามีเงินก้อนหนึ่งที่จะมาลงทุนแล้วนี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับในการที่เราจะทำงานประจำแล้วก็เช่าบ้านอยู่แต่เราเปลี่ยนจากค่าเช่านั้นเนี่ยเป็นเงินผ่อนธนาคารแล้วเป็นเงินเก็บแล้วเราขายที่สำคัญหลายๆคนเนี่ยมักจะยึดติดคือไม่ขายนะครับแล้วก็เก็บทรัพย์นั้นไว้ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเราจะถือครองทรัพย์ชิ้นนั้นเนี่ยยาวนานไปตลอดไปเลยแล้วเราจะไม่มีโอกาสที่จะ ขยับตัวเองหรือว่าเพิ่มมูลค่าของอสังหาหรือการลงทุนที่เพิ่มขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ ประสบปัญหาแบบนี้อยู่หรือใครที่ไปฟังโค้ชต่างๆแนะนำต่างๆเนี่ยว่า ไม่ให้ซื้อบ้านนะครับไม่ให้ซื้ออะไรให้เช่าอยู่แล้วก็ไปซื้อ คอนโดซื้อบ้านให้คนอื่นเขาเช่าแล้วเก็บส่วนต่างนะครับแล้วเอาเงินค่าผ่อนบ้านค่าเช่าบ้านเนี่ยไปผ่อนธนาคารอย่างนี้ครับ นั่นหมายความว่าท่านกำลังถูกบอกให้ ท่านไปซื้อทรัพย์สินของ developer ต่างๆเนี่ยแล้วก็เขาก็มีรายได้นะครับเขามีรายได้เขาขายห้องได้เราไปซื้อห้องเราก็มีกับดักนะครับแล้วถ้าห้องนั้นขายไม่ได้หรือห้องนั้นไม่มีคนเช่าในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยเกิดความลำบากสำหรับท่านนะครับเพราะฉะนั้นลองเอาวิธีที่ผมแนะนำเนี่ยไปใช้ดูนะครับว่ามันได้ผลไหมครับผลเป็นยังไงหรือมีความคิดเห็นยังไงนะครับมีข้อคิดเห็นดีๆยังไงทักเข้ามาถามเข้ามาคุยกันได้นะครับช่องเอก Property Man ยินดีที่จะให้คำปรึกษาในเรื่องของการลงทุนเรื่องอสังหาการซื้อบ้านการซื้อคอนโดการประมูลบ้านนะครับหรือว่าการซื้อที่ดินแบ่งล็อกอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะให้คำแนะนำทุกคนได้นะครับแล้วใครสนใจคลิปแบบนี้นะครับฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับจะนำสาระความรู้ข้อมูลต่างๆเนี่ยมาเล่ากันสู่กันฟังต่อนะครับ อย่าลืมนะครับว่าโค้ชหลายคนนะครับ เขาบอกว่าเขารวยจากการที่ทำธุรกิจทำอสังหาแต่ พูดไปพูดมาแล้วก็คือการขายคอร์สเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยไม่แน่ใจว่า สรุปแล้วเนี่ย ที่คุณมีรายได้หรือ สร้างเงินล้านต่างๆเนี่ยได้เนี่ยภายในอายุเท่านั้นเท่านี้เนี่ยสร้างมาได้จากการที่คุณทำงานมีประสบการณ์จริงนะครับแล้วลงไปหน้างานจริงทำจริงเกิดประสบการณ์จริงหรือไปทำแค่ได้สักครั้งสองครั้งแล้วก็ผันตัวมาเป็นโค้ชขายคอร์สอย่างเงี้ยครับโค้ชขายคอร์สนะครับซึ่งอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จจริงๆก็ได้นะครับ